ไอ้ขาวคุยใหญ่เลย ไม่ต้องคุยข่าว ข้าจะคุยทำไมลูกไม่ต้องรอดออกมาโอ้โห ไอ้นู่นมันหู้ดีจังวะ ไอ้นู่นมันหู้ดีจัง ไปให้ข้าวก่อนให้ข้าวมันก่อน ข้าวมันจะแย่แล้วข้าวมันจะแย่แล้วโอ้โห โอ้โห ข้าวจะแย่แล้วเลยเลยไอ้นู่นจะแย่แล้ว จะเห่าไหมล่ะจะเห่าไหมล่ะด่าง ด่างจะเห่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ข้าวมันจะแย่แล้วไอ้ข้าวมันจะแย่แล้ว ไอ้ข้าวมันจะแย่แล้วหนูเดี๋ยวให้ข้าวมันก่อนนะ เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยว เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยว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 ใส่ก่อน อ่ะอ่ะ ข้าวมันหิวเหรอข้าวเหรอ ไอ้ลูกหิวยัง ไอ้ลูกเดี๋ยว ให้ข้าวมันกินก็ หมดพอแล้วนะมา ไอ้ลูกมา ไอ้ลูกไป ลูกไป ลูกไปทางนู้น ลูกมาทางนู้น อ้าวคุณนายดำลงมาได้ไงเนี่ยหิวสิ เหรอ คุณนายดำมันหิวสิ ไม่ต้องให้แม่เรียกเลยวันเนี้ยเหรอ นี่ไม่ต้องให้แม่เรียกเลย มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้เพื่อรถเข้ามา ไอ้ขาวขาว ให้เขากินกันมั่ง ตรงนี้ลูก เขียว เขียวกินนี่เขียว ขาว ให้เพื่อนกินบ้างสิอ้าว ไปกินเลยเดี๋ยวไอ้ด่างกินหมดนั่นน่ะไอ้ด่างกินหมดแล้ว ดูสิข่าว ความที่มัน อ่านั่นบอกแล้วว่าติดคอไอ้เสือ ไอ้ข่าวนี่มันเป็นยังไงเนี่ย ฮะ มันเป็นยังไงเนี่ยแม่บอกว่าจะไปกัดทำไมก็กินอยู่จะวิ่งมาทำไมอ่ะ ฮะ วิ่งมากัดต้นหญ้าทั้งนั้น มันเรื่องอะไรเนี่ยไปไป โอ้โหจะไม่ให้คนอื่นกินเลยตาย ตายมา ไอ้ด่างกินหมดแล้วนั่น โอ้ ข้าว ห่วงคนอื่นเขาได้ไงล่ะลูกแบ่งกันอ่ะ แบ่งกัน อ่ะ อืม หมดนี่นะ ไอ้ดำไปกินให้หมดเร็วๆ ดำ กินดีๆติดคอ มันรีบนะมันรีบเกินไปแล้วข่าวมันรีบเกินไปแล้ว มันรีบเกินไปแล้วอ่ะหกแล้วอ่ะ อ่ะ ให้คนอื่นเขากินบ้างสิโอ้โห นี่ก็หมดกันแล้วไปไป ไอ้ข่าวเอาอีกแล้ว พอเขามาให้คนอื่นเขามั่งวิ่งตามอีกแล้ว ข่าว ไปกินให้ข่าวในด่างกินหมดแล้วไอ้ด่างกินหมดแล้ว อ่ะทำอ่ะ น่าเสือ เขียวนี่เขียว ติดคอนะ ติดคอนะ ไอ้ข่าวนี่ไม่ได้เรื่องเลยวะ ไอ้ข่าวไม่ได้เรื่องเลยบอกก็ไปกินดู ปีนรั้วแล้วไปกินถ้าลูกไอ้ด่างกินหมดนั่นน่ะ ให้เพื่อนกินมั้งสิแบ่งกัน เดี๋ยวฝนมาแล้วเร็วๆไปกินให้หมด ไอ้ลูกอิ่มยัง เกี่ยวอิ่มยัง แม่ดูซิมีหนามไหม แม่ดูมีหนามติดหรือเปล่า ไอ้เสือหนามติดห่างนี่เนี่ยไอ้เสือนี่มันห่วงจริงเลยพอกับไอ้ดำ อ่ะหมดแล้วนะกินฮะหมดแล้วนะ เขียวมากินเร็วๆแม่ดูหนามก่อนเลย แม่ดูหนามก่อน แม่ดูหนามโอ้โห เนี่ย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  อะไรเนี่ย โอ้ อิ่มแล้วเลย ฮะ ไอ้ลูกอิ่มแล้ว ยืนดีๆ แน่ มา เดี๋ยวแม่ไม่มาห้าแล้วดื้อนะ ปวดฉี่ มามาแม่แกะเลย มาเร็วๆ เดี๋ยว แม่ไปแล้ว ดื้อแม่ไปแล้ว เดี๋ยว อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดิ เสือ ติดคอนะเสือ อ่าหมดแล้วดำอ่ะ ดำหมดแล้ว ให้เอี้ยงมันมั่งเอี้ยงมันมาคอย ร้องเจี้ยวเจี้ยวอยู่เนี่ย แบ่งกันลูก ข่าวมันเล่นจะไม่แบ่งเพื่อนเลยกินคนเดียว ข่าวมันจะไม่แบ่งเพื่อนเลย หมดแล้วเสือมากินหมดแล้วหมดแล้วลูก ฝนมามืด กลับทันไหมเนี่ย ดำแม่กลับบ้านทันไหมเนี่ย ไอ้ด่างอย่านะด่างนะ อย่ากัดกันนะ แม่ดูมาดิแม่ดูน้ำดิ มา โอ้โหเนี่ยน้ำเนี่ย โอ้ยไอ้ขี้ดื้อไอ้ขี้ดื้อ ไอ้เขียวมันขี้ดื้อ หัวเนี่ยมันติดยุกจุยหมดเลยนี่นี่ เจ็บเจ็บนะ หมดแล้วแม่แกะหมดแล้ว อ้าวนี่อีกลูกหนึ่ง อิ่มหรือเปล่า หืม โอ้กินเกลี้ยงเลย กินเอาไว้ให้เอี้ยงมันมั่งเลย ฮะไอ้เสื้ออิ่มเปล่าลูก ฮะเสื้ออิ่มไหม เสื้ออิ่มหรือเปล่า ฮะ เสื้อกลัวตะแกะตะหนามมันนะเข้าใกล้ไม่ได้เลย โอ้ ฝุ่นมาเขียวแล้ว ฝนมามืดแล้วเขียวแม่ไปแล้วนะไปไหนนะ เดี๋ยวไปติดไอ้หนามมาอีกอะนะ